มาเล่นของไง
ไปเล่นเจอ้วนนะหาเจอ้วนหน่อย หาเจอ้วนหน่อย ดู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 เอาหางเกี่ยวกันไว้ด้วยโอ้โห <laughs> ไม่ยอมให้ไปบัวตองเอาหางกอดไว้เลย สวัสดีครับผมครับ ชัยมงคลมาเล่นด้วยนะครับผมมาหาถึงบ้านเลยนี่ มาหาผู้สาวนะครับ จำกันได้นะครับผม คู่รักคู่แรกนะครับจำกันได้เลย บัวตองกับชัยมงคลนะครับ บัวตองนี่หันก้นให้อย่างเดียวเลย ดูข้อมือข้างหลัง
ง่ายขึ้นเยอะเยอะเลย ขึ้นง่ายแน่กัน
ข้ามือ ข้ามืออยู่ข้างหลังส่วนบัวตองนี่หันก้นให้ครับ บัวตองนี่พร้อม พร้อมกับพี่ชัยมากๆเลยเพราะว่าเขาเคย รักกันแล้วนะครับผม เคยแต่งงานกันมาแล้วรอบหนึ่งก็เลย จะง่ายๆนะครับ พอดีวันนี้นะครับผมวันนี้พี่ชัยมงคล ขาข้างซ้ายนะครับข้างนี้ เจ็บนะครับก็เดินออกกำลังกายเดิน เช้าเดินเย็นนะครับผม เดินเที่ยวพอได้คลายเส้นยืดเส้นนะครับผม นะครับขาฝั่งนี้นะครับนี่ครับ
ทายาหลงย่างดีขึ้น
ทายานวดยาต้มน้ำยาประคบทุกอย่างนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นเริ่มไม่ตึงนะครับ อยู่หลักนานๆจะเป็นแบบนี้แหละครับผม อยู่หลักนานๆไม่ค่อยได้เดินนะครับผมเพราะว่าหลักแต่ละหลักก็ไม่ยาวนะครับผมโซ่ในโรงช้างไม่ยาว
ลุงนั่งเบิ่งสังเกตแล้วลุงมันยื้อเอากล้วย
ฮะ
มันยื้อ
อืม
นอนยื้อ อยู่ในโรงสร้างก็บุญกุดยากเลย
ฮะ
ออกไปข้างนอกที่ฟอร์มมีแต่ห้องเอกอักเอกอักเอกอัก อิ่มแล้วจกอิ่มแล้ว เริ่มลงโตจริงๆ
อืม ชัยมงคลไม่ไม่สัมผัสบัวตองแล้ว บัวตองรู้ว่าบัวตองมีหนุ่มแล้วนี่
กินแล้ว
ไป
จะมาเล่นของไง
ไปเล่นเจ๊อ้วนนะหาเจ๊อ้วนหน่อย หาเจ๊อ้วนหน่อย ดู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 เอาหางเกี่ยวกันไว้ด้วยโอ้โห <laughs> ไม่ยอมให้ไปบัวตองเอาหางกอดไว้เลยเอ้าคำหมื่นหันก้นให้เลย อ่าคำหมื่นก็พร้อมเหมือนกันไม่ใช่อยากจะ ไม่ใช่อยากจะมี หนุ่มละบ่นี่ดูครับหันก้นให้ชัยมงคลเลย ปกติคำหมื่นไม่เคยหันก้นให้ใครนะครับผม เมื่อก่อนคำหมื่นกับชัยมงคลนี้ น่าจะ เป็นคู่ปรับกันนะครับเพราะว่าคำหมื่น จะไม่ค่อยชอบช้างเด็กๆเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่กล้าแล้วกับชัยมงคล โอ้คำหมื่นหันก้นให้อย่างเดียวเลย กลัวชัยมงคล <laughs> เอา เอาแล้วครับเอาแล้ว ต้องรอดูตอนที่ชัยมงคลออกไปนะครับผม ไปแล้วครับชัยมงคลไปแล้ว เดินออกกำลังกายเดินเที่ยวครับผม เข้าไปแล้วบัวตองชัยมงคลไปแล้ว อ้าว เจ๊หมื่นมองตามครับผม เจ๊หมื่นบอกว่าโอ้ยมาทำให้เสียดายเฉยๆนะครับผม มองตามแล้ว มาทำให้เสียดายเฉยๆมาทำให้เสียดายก็ไปแล้ว ดมกลิ่นตามแล้วครับดูครับ ดมกลิ่นตามแล้ว ส่วนบัวตองก็ดมกลิ่นอย่างเดียวครับตอนนี้ ดมกลิ่นหนุ่มอย่างเดียวเลย ตื่นเช้ามาได้มาเจอหน้าหนุ่มเลยนะครับเดินเข้ามา เล่นด้วย เดินเข้ามาหาสาวๆเป็นไงครับหมื่น ได้ทักทายหนุ่มๆหน้ายังไม่ได้ล้างน้ำยังไม่ได้อาบเลยหนุ่มมาหาแล้วเนี่ยโอ้ยหน้าสดๆไปเลย วันนี้ หนุ่มมาหาขมื่นเจอหน้าสดๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็ เอออะไรล่ะเขาไปแล้วลองหาเขาบ่ เป็นไง หนุ่มมาหาถึงที่เลยนะ เป็นไงลูก เป็นไง เดี๋ยวเขาก็มาใหม่เดี๋ยวเขาก็มาใหม่ นะครับ ดูเจ๊อ้วนดมกลิ่นตามเลยครับ เจ๊อ้วนดมกลิ่นตามเลย โอ้โหเสียดายมากเลยชัยมงคลรีบไปมากเลย ครับก็ทุกคนก็ช่วงเช้าก็มีภาระหน้าที่กัน ตัดหญ้าตัดอาหารกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พังคำหมื่นด้วยนะครับ ดูครับดมกลิ่นตามเลยเจ๊อ้วนเราเออเอาตอนที่หนุ่มมาทำมืนตอนที่หนุ่มมาแล้วทำหันก้นให้ไม่กล้าสัมผัสนะครับ ตอนนี้อยากสัมผัสครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ